เด้อมากินข้าวนำกันได้อจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด
มื้อนี้ก็กินข้าวกับ
ตำบักหุ่งเผ็ด
ส้มลม
ตำสมเพชรเพชร
มากินข้าวก่อน
อันอัน อันส้มลมผู้เฒ่าบ่มีเวียกบ่มีงาน
ฮะ ยันยายฝ่ายวะ
นี่แหละครับอัน บ้านนอกบ้านนาเพิ่นสิกินข้าวนำกันซี่มันฮ้อน มันฮ้อนแล้วก็มาอยู่หม่องเพิ่น
มากินข้าว
มาอาศัยอยู่หม่องเพิ่นเย็น
คุณแม่ได้บุทั่ว
ข้างหนองน้ำ
มามา
ข้างหนองน้ำพี่น้องเย็นเย็น บรรยากาศฟิน
ตำบักหุ่ง บักหลายหนึ่งนี่มา
เส้นคนตำบักหุ่งว่ะ
เวลาจะกินข้าวหลาย
อร่อยหนึ่ง
ข้าวกับตำส้มกับอ้อมนอโจดกับซุปเห็ด
ยากับสิอิ่มคือกัน
ฮะ
กระด้าง แซ่บคือหยัง
กิน
เออ
แต่กิน
ข้าวเพิ่น
มาอร่อยหนึ่ง
หลายๆคน
เพิ่นหุงมาหลายนะ
ปลาทูเอาวะ
กระบาดกินน้ำหมูบ่ได้เพราะกินเผ็ดบ่ได้
กินแต่น้ำเพิ่น น้ำกาแฟเอาน้ำ
กระบาดเอาเบียร์คนนั่น
ซื้อน้ำซอยเพิ่นได้เด้อน่ะ
น้ำยัง
อร่อยหนึ่ง
น้ำกินนั่นละน้ำเย็น
กระบาดตำบักหุ่งเบียร์คนนั่น
อยู่ไส
ก็สิอยู่ร้านเพิ่นตัว จะสิฟรีทุกอย่างแล้วแม่ไปซื้อซอยเพิ่นได้ไหม
นี่หยังเลย
เอาน้ำมาจะขวดแน่กับขึ้นไปเอาน้ำขวดขายได้กับบักเม็ดบักแตงจักเม็ดผักผักพ้องจักสองห่อ
โทรมาถามว่าปลาทูบ่เอา
ถ้ากันกินแซ่บๆกินหลายคนก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ในเนี่ยแกงใช้ใช้บัวแซ่บ
กับข้าวจ้ะ
ยังแสบเลยแม่แกง
กับข้าวอีสานบ้านนอกแซ่บเวอร์ค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บกินหลายคนยังแซ่บอันซุปเห็ดกระด้างใส่บักตัวเพิ่นจะแซ่บเนาะ
เอากินน่ะแม่
เดี๋ยวความหูสึกกับตำบักหุ่ง
บ่เผ็ดดอก
ในเฮียงเดียว
ไม่กินดอกหนูมันเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ด
แต่อยาก
กินรส
มันเผ็ด
มันจุ่มมันแล้ว
โอ้ยมันกี่ข้านตากแดดกลับบ้านได้ปะเนี่ย ป๊าดมาเย็นแท้ฮะเนี่ย
นาย
กินโนดกินโนดตำบักหุ่ง
เอาไหมแม่จังแม่แนะนำเย็นน่ะนะขวดนึงอ่ะ
กินรสร้านบ่เป็นแห้งหรอกกินรส
เสียงบังเผ็ดเขาก็กินเท่านั้นละ
กินไม่ได้หรอก
เออมันกินได้มันกินรส
อันนั้นรุ้นมันพักอีหยังอัน
ฮะ
หยิบเบิ้งจากตอนหยิบจังก็
ถ้ากระโดน
ผักกระโดดน้ำ
อืม
แซ่บด้วยกินกับป่นก็แซ่บมันบ่ฝาดผักกระโดดน้ำ
ลองเบิ่ง กินได้ไหมลอง
ไก่ไก่น่ะนะหมาหัวมัน
อากาศลมกับพัดน้ำไอน้ำขึ้นมาโอ้เย็นสวยๆ
อ๋อก็ไม่ไม่กินปลาเลย
กินทำไม
บรรยากาศบ้านนอกบ้านนามื้อนี้เริ่ม มื้อนี้เริ่มสิลมลมหรือได้พี่น้อง
ก็เลยมามันเราไปเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อากาศ เริ่มสิเย็นแน่แต่ว่าออกแดดบ่ได้
อ๋อประมาณดองนั่นละ
ถ้าน้ำมานั่งมานั่งห่มนี่ร่มดีคัก
เอาจริงๆงัดเขาเพิ่นทักหลายนะ
หลายดอกมันไม่
มันกินลูก
เบิ่แล้วก็แล้วอะ
โตนน้ำเรียกบาทอยู่นี่
เพิ่นบ่ทันกินเนอกจากของเฮียนเพิ่นไหม
เรื่องของเขาด้วย
อันเดียวของเขาล่ะ
อืม
ว่าหนามึงมันสิเว้าแบบนี้
เอามึงเอาเบากันวะ ก็สิมึนเบิดละคนซุมื้อนี้
บ้านหนองบอนมีร้อยกว่าหลังคากับหมองนี่น่ะน่ารักที่สุดพี่น้อง
เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
มานั่งซุ่มกันกับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู้กันกิน
มึงเอาบ่เนี่ย
น่ารักคัก เจ้าของบ้านก็ได้
เดี๋ยวลงลงละ
เจ้าของบ้านก็เป็นคนดูคนมันบัดนี้
ไปเบิ่งงัวเบิ่งหยังดีๆเนี่ยมันแห้งฮ้อน
เขาเป็นตาแซ่บมันก็สิแซ่บอยู่แล้ว
บ่ได้อยู่ได้เซา
มื้อแลงค่อย
ได้
มีแต่ไปกับไป
ปิดก็ได้ดอกน้ำ
ฮ้อนเขาฮ้อนหลา
มื้อแลงค่อยปิดก็ได้ดอกน้ำเพราะว่ากุญแจมันอยู่น้ำกู
อ๋อเผ็ด
สิบหกบาทเดี๋ยวจัดให้
อยู่หน้าบ้านกูได้อยู่นี่เนี่ยอยู่หน้าบ้านกูได้
ตอนนั้นละกุญแจมันอยู่น้ำกูกูสิไปเปิดปิดเองดอก
นี่หมดแล้ว แค่นั้นแหละ
เพราะไปปลูกก็เกิดไหม
มันก็ปน
เผ็ดคักเผ็ดแน่กินน้ำเย็นแล้ว
ผมอยากผมอยากปลูกเกิดอยู่ดิ
อันว่าเผ็ดแล้ว
ฝ่ายมึงไปเอาน้อยโจทย์มาใส่
หวานเราเด้อ
เม็ดบักอื้อ
มันในตลาด
อันนี้ไขมันบริสุทธิ์เด้อค่ะนี่
มึงถามหาเฮ็ดนั่นติ
อันไขมันมันแม่นบ่แม่นแบบเนื้อสัตว์เด้มันเป็นไขมันบริสุทธิ์กินดี
ยากแกะไว้เต็ม
กินแล้ว บ่มีโทษมีภัยดอกผักอันนี้
ปกติผักชีปลามาใส่
บางทีไปอยู่หันก้อนบัวรัวอยู่
ดอกเขียวสองดอก เริ่มกันพอต้นผักหวานต้นนึงอยู่กระโปงนมมาเด็ดไปมีใบมาใส่
ต้นผักหวานอยู่ไสอัน
ประมาณบ้านเขาเนี่ย
ก็ยังว่าเมื่อ
ผักหวานผักหวาน
อีหยังดอก
นั่นแหละผักหวานแกง
เมื่อลูกมาเนาะอันเขาผักหวานมากับไข่มดแดงแกง
กินมันดิบูดอันนี้
ข่อยก็บ่เคยแกงผักหวานจ้าเตียตะเกิดมาข้อยก็สัตว์ทั้งกลางทั้งหยังใส่ <laughs> เขาว่าอีแม่คือบ่เด็ดจักแล้วกูบ่เคยแกง
นี่บ่แม่นมีหอดผักขาว
บ่เคยแกงผักหวานจักเที่ยซั่นดอก
อืมผักขาวพร้อม
เอาทั้งกลางเขาซื้อมาจะได้จังซั่นแล้วแกงใส่หม้อเลยแล้วเสียดายว่าซั่นตั้งหม้อบักใหญ่หนึ่งนะ กินก็บ่เบิดไข่มดแดงก็ว่าแม่นน้อยเด้ไข่มดแดงเป็นครึ่งกิโลพุ่นน่ะ
อืมเผ็ดนะ
เห็นปะ
ได้เทถิ่มว่ามันบูด
มึงลุงนะปั่น
เขาบ่กินเขาว่าบ่อัน
บวยเอาบวยเอาข้าวเดียว
บ่เอาใบออกบ่เอาก้างออก
แซ่บปานนั้นว่ามันมันบ่
อันนี้นะ
ยินบ่กินเขาเป็นตะเกียบนะพี่
จมว่าเผ็ดซ้ำนี่
บ่เผ็ดแล้วเขาแข็งแรงเนาะ
ขนาดมันกินมันยังหักพริกเม็ดหน่วย
ซาจะของอี
คำละเม็ดละเม็ดนะ
มันไปเก็บบักพริกอยู่
หยัง
วัยรุ่น
เฮียนขอแล้วจ้ะ
หวานน่ะ
เขาบอกว่าไปเอาปลาทูกัน
มันเศร้า ไปแล้วบักพริกเวลาว่าเก็บไปหมดรถบ่มีผู้กิน
เก็บหูจะคว่ำบ่ล่ะมันห้าวเบิดเงา
คือเห็นแต่สมัยกินได้เนาะบักพริกนี่โอ้ยหักกับปลาแดกปะน้อย
ของเก็บไปหมดแล้ว
แต่พอกูเห็นอยู่หั่น
เดี๋ยวเขาบอกไปเดี๋ยวจะไปกัน
เก็บไปหมดรถเสร็จเนาะ
ผักบักพริกย้วนซั่นเด้หักกับปลาแดกกันนั่น
เอาจงไว้หยังบ่มีผู้กินไหม
หวานน่ะ
ไม่ว่าเป็นบักพริก
หน่วยละคำละคำโอ้ยแซ่
มันเผ็ดโพดมัน
แซ่บอยู่พอดีบ่เผ็ดพอดีพอดีเลย
บสมัยตะกี้
ก็คือบ่กิน
เอา
ซุมื้อนี้กินเผ็ดบ่ได
จะเป็นว่าเป็นเหลวมันก็กินคำหน่อยคำหน่อยนะ
้
จางมันเหรอ
อิ่มแล้วเนาะ จำนั่นล่ะ
เอาจัดไป
ไปเอาปลาทู
แม่งเกิดได้
ปลาทูอยู่ไส
ต่อ
ซอยเฮ็ดปลาทูติ เอาเอาแค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อสิไปหาเบิ่งปลาทูน้ำซอกันซั่น
ก็ไปมันก็บ่กินน้ำหมู
เอารักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ heat stroke กำลังฮิตนะคะ
กินอิหยัง ก็กินสองเที่ยแล้วเนาะนี่เที่ยสาม
heat stroke หรือฮิสโตนี่ล่ะกำลังฮิตรักษาสุขภาพกันสวัสดีจ้า